สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรายการ RSG หลังสตรีมเกมและชื่นชอบเกม Mech Arena วันนี้พบกับผมครับในเกม Mech Arena อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ทำคลิปมาต่อเนื่องเนาะวันนี้ก็มาลงต่ออีกสักหนึ่งคลิปดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้หายความคิดถึง นะครับคลิปนี้ครับผมจะมาเล่นเจ้า Killshot ครับผมซึ่งแน่นอนครับเจ้า Killshot นั้นนะครับผม มีทักษะทางด้านความเร็วนะทุกคนและมีการพุ่งชนที่รุนแรงนะครับ บวกกับการติดปืนนะครับ อยู่ที่ตอนนี้ของผมนะครับติดได้ระดับ 12 นั่นเองนะพลังงาน ที่ใช้ในการติดปืนเนาะ12 ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นดูครับผม นะไม่ได้เล่นนานแล้วครับสำหรับเจ้า Killshot นะ จริงๆนะผมถามว่าชอบไหมผมไม่ค่อยชอบนะทุกคนแต่ว่าเอามาทำภารกิจยึดจุดสัญญาณครับเนาะ แล้วก็ เลยอัดคลิปนะครับให้เพื่อนได้รับชมด้วยนะเวลาเจ้า Killshot เล่นนั้นบอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะ เข้าท่าดีโอเคฮะนะครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มีกิจกรรม <coughs> ตัวนี้ด้วยนะ กิจกรรมตัวนี้ครับ ที่น่าสนใจนะไอ้ตัวนี้เนี่ยทุกคน นะครับ ไอ้ไม่ใช่กิจกรรมเด็กเขาเรียกว่าเจ้า Redeemer เนี่ยตรงนี้ครับจริงๆก็อยากได้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับผมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับตัวนี้ครับมีเวลา1วันนะ69 บาทนะทุกคนนะครับเจ้า Redeemer นะ skill มันดีอ่ะเป็นการย้อนเวลานะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเวลาเล่นจริงจะสนุกไหมนะครับ HP ก็ค่อนข้างน้อยเนาะ ถ้าซื้อ69 บาทเอาไว้มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะส่วนตัวผมเองนั้นก็ชื่นชอบนะครับสำหรับตัว skill นะแต่ตัวหุ่นเนี่ยก็รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> ก็ ไม่หล่อเลยนะครับผมก็ไม่เท่าไหร่นะ ครับก็จะถามเพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าเอ้ยเหมาะสมไหมรู้สึกว่ายังไงนะครับผมนะ โอเคฮะนะครับเรื่องราวของการซื้อขายก็จบลงไปนะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ นะแล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ๆก็จะมีประมาณว่าสุ่มของนะครับผมเนี่ย นี่ครับ สุ่มปืน Ember 8นะทุกคนโอ้โห นะครับใครอยากสุ่มก็สุ่มเนาะ แล้วก็มีสุ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ นะครับปืนลูกโซ่10นะครับ เฮ้ย นั่นเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจนะเพราะเราไม่มีใช้นะทุกคน ยังไม่ได้ไปดูรีวิวของทางMech Arena เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมรอนานมากๆนะมันจะมีที่เปิดแล้วได้รับเหรียญนะครับ400อ่ะ ไม่รู้หายไปไหนนะทุกคน ไม่มาสักทีนะครับปกติผมรอนะครับมันก็จะมานะ1เดือนมันจะมาทีอ่ะนะครับแต่เที่ยวนี้มันไม่เปลี่ยนเลยอ่ะผมสาเก็บเหรียญเก็บสามเหลี่ยมเอาไว้ตั้ง94อันนะ กะว่าจะจัดตรงนั้นสัก400นะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดได้ตามเกณฑ์เนี่ยมันจะได้400 A เครดิตเลยนะ มันดีไงครับแต่เที่ยวนี้ไม่มีแล้ว โอเคฮะโม้มากอะไรมากมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชมภาพการเล่นของเจ้า Killshot กันเลยดีกว่าไปกันเลย เอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะก็จับคู่ครับผมและแน่นอนครับ Killshot ลงมาเป็นตัวแรกครับ Killshot นั้นนะครับบอกได้เลยว่ามีความเร็วนะครับค่อนข้างสูงนะครับดีไม่ดีอาจจะเร็วที่สุดในเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่าเป็นตัวพุ่งชนนะมีตัวหนึ่งอะไอตัวพุ่งๆนะครับผมคล้ายๆแมงกะพรุนนะไอตัวนั้นก็เร็วนะ ไปครับนะเราไม่มีใช้ก็ไม่เป็นไรครับเราใช้ตัวนี้ไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็ติดปืนสะเก็ดมาครับผม2กระบอกครับนะช็อตนี้เดี๋ยวเราไปยึดจุดสัญญาณกันดีกว่าเอาเจอโอ้โหเจอศัตรูพุ่งชนครับผมแตกหนึ่งตกใจฮะนึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็ไม่ใช่พวกเรานะทุกคน ก็เป็นศัตรูนั่นเองครับแน่ยึดจุดครับปุ๊บได้มาแล้ว1จุดเรียกว่าทำงานดีตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าเราจะโดนยิงนะครับผมปี๊บวิ่งชนอุ้ย ไม่โดนครับแต่วิ่งเข้ามายิงแบบนี้ตุ้ม เก็บมา2คิวครับเงย damage ได้ความเร็วได้นะครับทุกคน วนขึ้นบนดีกว่าครับผม เฮ้ยเดี๋ยวพอเอามาเล่นทีไรนะครับพอเอามาเล่นทีไรเนี่ยตายก่อนทุกทีครับกว่าจะเล่นเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้เนี่ยโอ้โหอุ้ย อะไรอะ ลำแสงอะไรผ่านหน้าไป พึบพับพึบพับ ลำแสงอะไรมันผ่านหน้าไปอ๋อนี่เจอแล้วครับผมโดดลงมาเลยครับ ชัวก้าหน่อยตูมเอ้ยมันไปหยุดตรงนั้นพอดีครับผมอุ้ยโดนหลบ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  แม่ไปหยุดตรงหน้าพอดีครับเอ้ยใครครับใครยิงยิงปุ้มตุ้มตุ้มชนตุ้มอู้เลือดเราเหลือนิดเดียวทุกคน เรายังรอดเอาหมอช่วยฮิวครับอุ้ยอุ้ย ไอตกใจฮะนึกว่าใครครับที่แท้หมอช่วยฮิวเรานะอีกหน่อยได้ไหม ได้เพิ่มมาอีกนิดนึงครับผมก็ยังดีฮะเขาเรียกได้ว่าชื่นใจครับตอนนี้คุมจุดสัญญาณครับผมเฮ้ย อย่างนี้ก็สวยฮะสินะครับทีมเรานำอ้าวโดนนำแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมไปครับ เฮ้ยเราอ้อมไปดีกว่านะไปเอาจุดสัญญาณตรงนู้นครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาเรียกว่าช่วยทีมฮะโอ้โหโยกแบบนึกถึงเกมขับรถมอไซค์สมัยก่อนที่อยู่ตามห้างเลยนะครับอุ้ย นี่ครับเวลาพุ่งปุ๊บมีความเร็วนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโหลด skill อ่ะนะครับเร็วนะครับผมดีมากๆเลยนะโหลด skill เร็วมากๆครับ skill ติดตัวนั้นแป๊บเดียวใช้ได้แป๊บเดียวใช้ได้นะครับสวยครับแบบนี้ Killshot เป็นตัวยึดจุดสัญญาณที่ดีนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะที่เล่นยึดจุดสัญญาณแล้วสนุกมากๆนะครับ เรามาเส้นทางเดิมทุกคน นี่ครับเส้นทางเดิมนะ สมัยก่อนผมไม่ค่อยชอบนะผมเห็นว่ามัน วิ่งไปพุ่งชนพุ่งชนอะไรก็ไม่รู้นะสมัยก่อนนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบครับแต่พอเล่นมาจริงจังอะไรเข้านะครับก็รู้เลยว่ามันมีประโยชน์ครับความสามารถของมันนั้นเยี่ยมยอดเลยนี่2ตัวเลยทุกคน นะครับ2ตัวแถมมีจรวดพุ่งด้วยเราจะไหวไหม แอบยิงตรงนี้ครับถึงไหม ยิง ยิง มันเหมือนมันไม่โดนนะโดนครับโดนนิดๆเนี่ยโดนนิดๆครับพุ่งไปเลย อุ้ยโดนยิงแตกเลยทุกคนโอ้โห นะครับพุ่งไปเมื่อกี้ไปไม่ถึงนะ นะครับแตกเลยฮะ ไปต่อครับ อีกสักหน่อยฮะ ดูซิเป็นไงนะ จุดสัญญาณจะ work ไหมสำหรับเจ้า Killshot ครับ ช็อตแรกทำได้ดีนะเดี๋ยวมันจะช็อตสองครับ ชืบชืบวนครับได้มา1จุดจุดแรกเนี่ยได้มาง่ายแน่นอน เราต้องมาดูจุด2จุด3ครับเอ้ยตูมชนยิงบุ้มบุ้มบุ้มเรียบร้อยจุดที่2ครับผม เฮ้ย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 หมอมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชนไม่ตายอีกนิดเดียว นะครับแล้วเขาหิวเลือดแล้วยังไงทันไหมอ๋อแตกเป็นที่เรียบร้อยไม่ทันหมอครับต้องใส่หมอตัวนี้แข็งแกร่งนะครับผม อ่ะมาดูกันอีกหนึ่งช็อตครับสำหรับการยึดจุดสัญญาณครับช็อตนี้ผมเปลี่ยนเป็นจรวดพุ่งบ้างนะเพราะว่าผมเห็นเขาเล่นจรวดพุ่งกันนะครับผม มันก็น่าสนใจก็เลยลองบ้างทุกคนใครเห็นเขาทำอะไรก็ทำตามครับ ไปฮะเหมือนเดิมครับยึดจุดสัญญาณจุดแรกไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้า Killshot เดี๋ยวเราจะใช้จรวดพุ่งอุ๊ยเอ้า เพื่อนโดนอะไรเข้าไปครับน่าจะเป็น sniper นะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเฮ้ยมีจรวดพุ่งมาครับผม โดนเราโดนนิดๆครับยิงไปครับแตกหนึ่ง นี่แหละฮะจรวดพุ่งถือว่าเล่นได้ดีนะครับผม นะไม่ต้องเสี่ยงกับความเจ็บปวดนะครับผมยิงไปครับอ้าวแล้วทำไมออกลูกเดียวอ๋อ ไม่ตายทุกคนไม่ตาย นะครับเลือดเหลือนิดนึงครับเขาถึกนะทุกคนเขาถึก นะครับยิงไปชุดนึงไม่ตายครับแต่จังหวะนี้ใครเร็วกว่ากันครับต่างคนต่างจับแล้วผมยิงไปก่อนฮะบุ้มแตก แตกสอง สวยครับจังหวะนี้อุ้ยอุ้ย จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้วอยู่ไหนเอ่ย ยึกยักยึกนี่ครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้จรวดพุ่งเลยนะก็เลยไม่รู้ว่ามันยิงลักษณะไหนคือเอ้ยนี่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  ยิง ชึบแตกสาม สวยอ้าว โดนใครยิงตายเลย ครับโดนปืนยาวยิงจากตรงไหนไม่รู้ครับผมเดี้ยงเลยฮะ โอเคฮะสำหรับการเล่น Killshot ก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาต่อให้จบเกมกันเลยดีกว่านะเฮ้ยจุดสัญญาณจุดนี้ครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันให้จบเกมว่ายิงมาอย่างนี้เอาโล่รับไปก่อนนะครับจรวดพุ่งเหรอไม่ได้กินแล้วครับผมตัวนี้ก็เป็นเจ้าเอเลสครับยิงมาเอาโล่รับครับผมเฮ้ยไม่ได้กินหรอกครับผมบอกได้เลยว่าไม่ได้กินนะมาอีกแล้วครับผมเอาโล่รับครับผม รับได้หมดครับนี่ เดี๋ยวจะหาว่าหลังไม่เก่งก็พอประมาณนะทุกคนผมก็โม้ไปตามเรื่องนะจริงๆแล้วเฮ้ยอ้าวยิงครับ ปืนมินิฮะรับอีกแล้วครับผม สาดกระสุนนะ ยิงครับ แตก กระสุนเราเยอะนะครับผมไม่ต้องกลัวฮะอุ้ยไม่มีอะไรรับแล้วตอนนี้โอ้ยโดนเต็มๆครับ เอาลำตัวครับรับเน้นๆเฮ้ยทำไมคู่ต่อสู้มีจรวดพุ่งเยอะจังเลย นะครับ เดี๋ยวก็พุ่งเดี๋ยวก็พุ่งมันจะรับไม่ไหวแล้วนะมาอีกแล้วครับผมใครจับเป้ามาอีกแล้วครับผมรับโอ้โหแตกเลยครับผม เฮ้ยสงสัยรับผิดจังหวะโอ้อันนี้แรงครับผมนะรับผิดจังหวะครับตายเลยนะครับช็อตแรกๆรับได้หมดครับ หลังๆนี่รับผิดจังหวะสงสัยจะมึนนะ มาครับผมต่อด้วยเจ้าเซฟไฟนี่ฮะ บุกเลยครับผม นะคู่ต่อสู้นั้นเหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับทีมเรายังเหลือครบอุ้ยโดนความสามารถครับไม่สนแล้ววิ่งอย่างเดียวฮะ นะครับวิ่งไปข้างหน้าเพราะว่าเราเห็นว่าข้างหน้ามันโล่งครับยิงสวน ยังไม่ตายครับนี่ ยังไง โอ้โห นะครับจังหวะนี้นิดเดียวครับเจอแพนเทอร์ นะครับเจอเจ้าแพนเทอร์เข้าไปนี่นิดเดียวครับ เขาเรียกว่าสวยๆ มานะครับยิงด้วยจรวดนะครับผม เขาเรียกอะไรนะจรวดแผงเหรอ นะครับยิงเข้าไปแล้วคู่ต่อสู้เหลือ2ตัวฮะไม่น่ามีปัญหานะครับ2-3แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ ยิงก่อนเลยครับหมอ เฮ้ยหมอยังไงครับเปิดความสามารถครับ หมอจะหนีไปไหนมาซะดีๆเรียบร้อยครับยิงแตกอัดกำแพงไปเลยนะครับ <laughs> หมอซาหลบครับผมถอยหลังมาหลบมาเฮ้ยเวลายิงเขาได้นี่สบายใจนะครับผมแต่เวลาโดนเขายิงเนี่ยโอ้โห นะครับบ่นให้ละงมเลยนะเอ้ยหายไปไหนครับนี่เอาเดินมาแบบนี้ยิงแตกครับผมเรียบร้อยครับเกมนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะชนะสบายๆจุดนำเยอะมากแล้วก็คู่ต่อสู้นั้นหมดเรียบร้อยยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ไม่เป็นไรฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนว่า อยู่ไหนว่าอ๋ออยู่ทางซ้ายครับทุกคนนั่นนี่ยิงผมแล้วครับผม ยิงไปครับ นะครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะครับผมนะ ก็สนุกดีนะครับผมสำหรับ MechArena นะเรียบร้อยครับเราเปิดความสามารถครับแล้วก็ยิงเลยฮะ นี่ เราจัดการได้ครับผม เรียบร้อยชนะครับผมนะครับก็อย่างที่บอกครับผมถ้าเล่นยึดจุดสัญญาณนั้นใช้บริการ Killshot ก็มีโอกาสที่จะได้จุดสัญญาณค่อนข้างเยอะนะครับถ้าอัปเกรดสูง Killshot นั้นมีความทนมีความรุนแรงนะทุกคนก็บอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆเพื่อนๆหลายคนนะครับก็ใช้เล่นอยู่และที่ผมเห็นมานั้นก็บอกได้เลยว่าเวลาติดจรวดพุ่งเนี่ยโหดจริงๆฮะเคลื่อนที่เร็วจับเป้าหมายยากนะครับถ้าไม่ใช่จรวดติดตามเนี่ยยิงยังไงก็ไม่โดนเอาไว้เจอกันใหม่พูดผิดเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน